อ่ะ เริ่ม บอกวิธีกดด้วย
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกลับไปหน้าแรกก่อน
อืม
อ่า อันนี้คือหน้าแรก อย่างเมื่อกี้มันไม่ขึ้นอันนี้ เออเดี๋ยวหาไปก็ได้ค่ะโอเคไหม
โอเค
โอเค อ่า อันนี้หน้าแรกปุ๊บ สมมุติเราทำค่าหมุดแรก เราหมุด A ใช่ไหมคะ อันแรกเราต้องเซตศูนย์
เซตศูนย์คือกด
ด้านซ้าย
กด
กด เอฟ สาม
อ่า
หนึ่ง สอง สองครั้ง ปุ๊บ เราก็ล็อกกล้องนะ
ครับ
ปุ๊บ พอล็อกปุ๊บ แล้วเราก็ดูอันนี้หน้าซ้าย
อืม
พอหน้าซ้ายเราก็เก็บหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วก็หมุนหน้าขวา แล้วเราก็หมุนหน้าขวา แล้วเราก็ส่องปุ๊บ แล้วก็อ่าน แล้วก็เราก็ใส่ค่าใช่ไหมคะ แล้วก็พอเราจะมาเซตเก้าสิบ เรากดที่ฟังก์ชัน เห็นไหมเอ่ย
เห็นเอง
กดที่ฟังก์ชันหนึ่งครั้ง มันจะขึ้น H set
ครับผม
กด เอฟ สาม
อืม
แล้วก็กด Angle เป็นมุม กด Enter ค่ะ
อืม
ปุ๊บ แล้วเราก็เซตเก้าสิบ
ใส่ค่ามุม
ใช่ค่ะ แล้วก็กดโอเค เอฟ สี่ มันก็จะขึ้นตรงนี้
อืม
แล้วเราก็กดฟังก์ชันกลับไปหน้าเดิม
ครับผม
ถ้าเราจะกดไปหน้าเดิมได้ ที่เราจะส่องค่าได้ เราต้องมาอยู่หน้านี้ ที่มันจะขึ้นว่าศูนย์เซต พอเราได้เก้าสิบ แล้วเราก็กด เอฟ หนึ่ง เพื่ออ่านค่า
อืม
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 แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมซ้ายขวา แล้วส่วนของ topo ใช่ไหมคะ
อืม
topo อ่ะ เราต้อง กดที่ฟังก์ชัน แล้วมันก็มีจะมีเขียนว่า topo
อืม
กดที่ เอฟ สาม อันแรกเราต้องใส่เป็นอันนี้ อันแรก เป็นหมุดที่เรายืนอยู่ เอ้ย หมุดที่เราตั้งกล้อง แล้วเราก็ใส่ค่า เอ็น อี แซด ที่เราปรับแก้ของ
อ่า
อันนั้นไปแล้ว เอ็น อี แซด แล้วก็อันนี้คือ ความสูง
อืม
จากกล้อง แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็มาใส่ backsight backsight เราจะใส่อันล่างค่ะ ค่า เอ็น อี แซด
อืม
แล้วก็โอเค แล้วเราก็กด เอฟ หนึ่ง
ครับ
เพื่อใส่ความสูงของปริซึม backsight ค่ะ แล้วเราก็กดโอเค แล้วเราเวลาอ่านค่าเราต้องเลื่อนมาอ่าน กดอันนี้ค่ะ dis บวก co
อืม
แล้วก็กดโอเค พอเราใส่ปุ๊บ แล้วเราก็กดมีสองอย่างคือ เอฟ สี่ ก็ได้ อ่านค่า หรือว่าจะกด เอฟ สาม ก็ได้ค่ะ ออโต้ไปเลย
อืม
อีกอันนึงก็ ตรงนี้สีเหลือง กดออโต้ได้เหมือนกัน สมมติเราเอาลองอ่าน แต่เราต้องเปลี่ยนโค้ดด้วยนะคะ อย่างอันเนี้ยเป็นตัว T ก็เป็นต้นไม้อะไรพวกนี้ เวลาเปลี่ยนเป็น เป็นพวกตัวเลขอะไรพวกนี้ค่ะ
ถนน
เรากดตรงอันนี้เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้
อืม
อย่างเนี้ยมันจะขึ้นเป็นตัวเลขหนึ่ง อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่
ครับ
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งจะเป็นพิมพ์เล็ก
ครับ
แล้วก็พอเราเปลี่ยนเป็นถนนแล้วก็กดตัว R ปุ๊บ แล้วเราก็เปลี่ยนความสูง สมมุติเราปิดความสูงเจ็ด แล้วกดอ่านไปเลย เอฟ สี่
อืมอืม
ได้แล้วค่ะ แล้วมันก็จะบันทึกอยู่ในเครื่องแค่นี้ แล้วเราก็ไปเรื่อยๆ มีแค่นี้แหละค่ะ ที่เราต้องเปลี่ยนก็จะมีแค่ โทโป อันนี้คือหมุดที่อันแรก คือหมุดที่เราตั้งกล้อง เอ็น ที แซด แล้วเราก็มาตั้ง backsight
อืม
backsight พอตั้ง backsight เสร็จ เราก็มาเลือก ดิสบวกโคเพื่อเราจะเก็บค่าแค่นี้ค่ะ
โอเคเข้าใจ
ใช่ ลองดูไหมคะ
ไม่ลองแล้ว
เพื่อ